ข้างหลังกูมีเพื่อนมาด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงโอ้ยเชี่ยกูโดนแมงกูเชี่ยนั่นไงเรียบร้อยกูอ๋อเสือตียูสู้มันดิสู้มันไอ้เหี้ยสู้มัน
มึงก็มาดิ
สู้มันสู้มันสู้มัน
มึงก็มาดิมึงก็มาดิ
สู้มันสู้มันไอ้เหี้ยสู้มันนี่ไง
ก็มาดิ
โอ้นี่กูกูเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยพวกมึงต้องช่วยกูเอาชีวิตรอดดิไม่ใช่กูให้กูเอาชีวิตรอดพวกมึงเนี่ย
เอ้ย
หนูต้องหาอะไรรักษา
โอ้ ถ้าโลกนี้มันอยู่ยากนะก็ตายไปซะไป
ไป
ไอสัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะ boxskin อ่ะ กดติดตามด้วยนะ เยิบเยิบ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ แต่พูดถึงว่าก็คิดถึงป่านี้เหมือนกันนะครับผมห่างหายกันไปแบบนานมากนะครับห่างหายกันไปนานมากผมจำได้ว่าผมเล่นไปเนี่ยก็คือจนจบซีซั่นหนึ่งของผมไปแล้วนั่นคือการสร้างบ้านนะครับผมเรียบร้อยไปหมดแล้วในตอนนั้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับหลงป่า The Series นะครับผมต้องเรียกว่าเป็นซีซั่นสองของผมแล้วกันนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเราจะกลับมาพร้อมกับโหมดเนื้อเรื่องนะครับนะนี่เรากลับมาพร้อมกับโหมดเนื้อเรื่องด้วยนะครับโดยที่วันนี้เนี่ยเราจะมากับอ่า ซี ยู นะครับหรือว่าแทนนั่นเองนะครับก็อีกผู้เข้าป่าเราอีกคนนึงไปไหนวะแล้วผู้เข้าป่ากูอีกคนนึงไปไหนเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมน่าจะน่าจะทำขวานก่อน มีดหินกับขวานหิน นะครับประดิษฐ์เนี่ยผมรู้สึกว่า น่าจะต้องน่าจะต้องใช้ไม้ด้วยนะครับอ่านี่เป็นการประดิษฐ์ตัวมีดมาก่อนแล้วกันนะครับ แงบ แงบ โอ้โอ้โอ้ อ่ะ มาเก็บฟึบ อ่าก็จะได้ขวานหินขึ้นมาวู้ฮู้เอาว่ะ ไม่ได้เล่นนานว่ะรู้สึกว่าเข้าใจถึง feel แล้วเฮ้ยมึง craft ของเป็นปะเนี่ย
ให้กูทำอะไรอ่ะ
เอามึงก็ craft craft ของดิเก็บหงเก็บหินน่ะมันจะมีอยู่ในสมุดไงในสมุดมันจะบอกอยู่ว่ามันจะต้องใช้อะไรบ้างเงี้ยเหมือนมีดหินก็ใช้หินสองอัน
อ๋อ
มึงเก็บของมามึงเก็บของมาแล้วก็เดี๋ยวไปจากที่นี่กันเพราะว่าตรงนี้กูว่ามันไม่น่า
อ๋อประดิษฐ์
work เท่าไหร่
โอเคครับนายพราน
เราจะต้องเอาชีวิตรอดในป่าให้ได้
ได้ครับ
เพราะที่นี่ไม่มีเซเว่นเว้ย
ได้ตอนนี้ว่าแต่ว่าแต่เราอยู่ป่าไหนครับเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้เราอยู่ป่าลุ่มน้ำตะวันออกเฉียงเหนือหักลบองศาประมาณครึ่งฟาเรนไฮต์
ตะวันออกเฉียงเหนือ สกลนครแน่
ใช่มึงระวังงูฉกด้วยนะกูบอกไว้ก่อนเว้ยมีกบพิษด้วยว่ะ
ๆเห็นเห็นเห็น
มึงอย่ามึงอย่าเพิ่งไปฆ่ามัน มึง <laughs> อย่าเพิ่งไปฆ่ามัน
อุ้ยเชี่ย กูก็ไม่รู้ข้างหลังกูมีเพื่อนมาด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงโอ้ยเชี่ยกูโดนแมงกูเชี่ยนั่นไงเรียบร้อยกูโดนแมงอีกแล้วเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ไหนวะกูโดนกัดกูโดนแมลงตรงไหนวะ เช็คแป๊บอ๋อนี่ไง โอ้โหผื่นขึ้นเต็มเลย
ดูยังไงอ่ะแล้วเราเราต้องรักษาพยาบาลแล้ว
เช็ด
กดแล้วก็ไม่ทราบชื่อโอเค
เฮ้ยเราเจอไอ้นี่ว่ะ เขาเรียกว่าเป็น
ไปดีกว่า
เฮ้ยทุกคนอันนี้อันนี้มันเป็นคนป่าปะวะมาดูดิ
ไหน
มีบ้างมีบ้างมึงมาดูช่วยกูดิว่ามีคนอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยนี่มันแคมป์ใครวะคุ้น
เออ ก็กูถึงบอกไงว่ามีคนอยู่หรือเปล่า
ๆอ๋อตรวจสอบหมู่บ้านชนเผ่า
โอเค
อ๋อบ้านใครก็ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยแต่มันเรียนรู้ได้นี่ไงพอเรามาเจอเนี่ยมันจะได้เรียนรู้ด้วยว่าแบบเราสามารถคราฟอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยเฮ้ยกูกูเป็นแมลงอ่ะแมลงมันต่อยกูแล้วกูจะรักษาก่อนเดี๋ยวตอนนี้มึงดูดิแขนกูมึงเห็นแขนกูป่ะเชื่อกูต้องหานี่ใบหาแบบว่าอ่าเขาเรียกสมุนไพรมาโปะแขน
อ่า โอเคเดี๋ยวกูหาช่วย
เฮ้ยแล้วแล้วคนคนเข้าป่ากูอีกคนนึงไปไหนแล้วเนี่ยเอาเราเราไปที่ยี่สิบสามห้าสิบสามดีกว่าป่ะ
ใช่ใช่ใช่ นี่คืออะไรวะโอทีพี่ เมียมึงมาทำโอทีที่นี่
ไม่ใช่ มันอาจจะเป็นแบบว่าอักษรโบราณอะไร
อุ้ยเหี้ยโอ้โหกู กูตกใจหมด
ตกใจอะไรอ่ะ
<laughs> ตกใจมึงอะ
โอ้
เหมือนเขาจะกำลังแบบชูมืออันเนี้ยเหมือนจะเป็นเวทีคอนเสิร์ตอันนี้เป็นยาม
ว่าไง สมัยก่อนสมัยก่อนมีเวทีคอนเสิร์ตด้วยเหรอวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันมึงดูดิ
กูว่ามันน่า
อันนี้มันเป็นเหมือนอะไรวะเนี่ยมันเป็นเหมือนคนมันเป็นหัวหน้าชนเผ่าไอ้ตัวฝั่งซ้ายเห็นปะ
กูว่าทางขวาเหมือนไดโนเสาร์มากกว่าเฮ้ยเป็นเป็นไดโนเสาร์ที่มีกระเจียวด้วย
เพราะว่ามันถือไม้เท้า ไดโนเสาร์ที่มีกระเจียว
ถ้าไม่ผิดถ้าไม่ผิดน่าจะเป็นทางนี้
กระเจียว
ถ้า skill การเดินป่าของกูไม่ไม่ผิดพลาดนะ กูโดนอะไรอีกแล้ววะกูโดนอะไรกัดไปเนี่ยเฮ้ยกูโดนปิงปิงเกาะเฮียอู้เหี้ยอีอี ที่ปิงเกาะ โอเคปิงเอามึงสามารถเอาปิงออกให้กูได้ด้วยนะ เฮ้ยนกว่ะนกนกนกเก็บนกก่อนเก็บนกเก็บนกเราจะได้มีเนื้อแล้วก็สามารถคราฟลูกธนูได้อ่าสี่สิบหกนี่ไงซียู กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอทางแล้วอ้าวมันทางเดิมที่เรามาปะตรงนี้มันทางเดิมที่เรามานี่หว่าซียูพามานี่หว่า
มึงเป็นนายพรานจริงปะเนี่ย
ถ้า skill การเดินป่าของกูไม่ไม่ผิดพลาดนะ ได้งั้นเรามางั้นเรามาแคมป์ตรงนี้กันก่อนนะอ่าอันดับแรกเลยกูจะทำกองอ่านี่ก่อน
ไหนรอสองเลยมึงมึง
อ่ะเดี๋ยวเราเอาไม้มาใส่ มึงมีไม้ป่ะเศษไม้อะที่มึงเก็บมากด
ประดิษฐ์ใช่ไหม
E กด
มีมีมี
E ใส่กด E ใส่เข้าไปหมดอ่ะโอเคเรียบร้อยปึ๊บเสร็จ
ต้องมีฐาน
อ่าจะค้าเป็นที่ปั่นไฟแป๊บนึง
เราเราจะทำได้ยังไงอ๋อหินอันนี้ประดิษฐ์มีด
อ่ะมาละกูได้สว่านมือละมา
ทำยังไงอ่ะอ๋อพี่ก็ทำเป็นเอาหินมาทำเป็นมีดเห็นหินเฉยๆนะ
ใช่มันเป็นสว่านมือมันเป็นสว่านมือเฮ้ย
อ๋อมันคือสว่านแหละกูนึกว่านี่
เฮ้ยลืมเอาเชื้อเพลิงมาใส่ต้องมีเชื้อเพลิงด้วย มีมีมีเศษไอ้นี่ป่ะเศษหญ้าเศษหญ้าเศษหญ้ามีเศษหญ้าป่ะ
เดี๋ยวเพิ่ง หญ้าเหรอมีแต่ใบไม้กองเล็กอะ
อ่ามันต้องมันต้องใช้เป็นในนี่เว้ยมันต้องใช้เป็นหญ้าที่แบบว่า
หญ้าแห้ง
เออฉลาดนี่หว่าเราอะหาหญ้าแห้งดิ
หญ้าแห้งไอ้เหี้ยเอ้ยหญ้าแห้งอยู่ไหนวะทีเนี้ย
กูหาเศษหญ้าแห้งไม่เจอทุกคนไม่มีหญ้าแห้งให้กูเลย
มึงจะเจอได้ไงมึงหันมองบนฟ้านี่เนี่ยอะไรตกอยู่เนี่ย
ไม่กูเข้าใจแต่หมายถึงว่ามันก็จะมีแบบต้นไม้ที่มันแก่แล้วไง อ๋อมันอ๋อมันต้องใบนี้ใบอ่าใบปิดแผล
เอาหญ้าแห้งของไอ้นี่ไม่ได้เหรอ
ครับครับที่ปิดแผลไงครับที่ปิดแผลก่อน
หญ้าแห้ง ไอ้เหี้ยทำไมหญ้าแห้งมันหายากจังเลยวะ
อ่ะ
ชา
ยะอุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยคนป่าคนป่าตียูกูโดนคนป่า
กรรม ป่าเหี้ยอะไรเสือ
อ๋อเสือตียูสู้มันดิสู้มันดิเฮียสู้มัน
มึงก็มาดิ
สู้มัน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 ไอ้เฮียสู้มันนี่ไง
มึงก็มาดิมึงก็มาดิ มึงก็มาดิมาดิมึงเสือดาวเหรอมึงเสือดาว
นี่ไงเออ
มึงก็แค่แมวไอ้ยมันหนีมันหนีมันหนี
เออเย้ยกูจะตายตียูกูจะตายไอ้สัส
เอ้าทำไมกูก็จะตายเหมือนกันวะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเออกูขอรักษาตัวเองก่อน
อุ้ยกูโอ้ยมันหิวน้ำพี่หิวน้ำ
กิ่วน้ำไปเอาน้ำที่กูโต่งไว้ไงกูโต่งไว้อยู่น่ะ
ไหนอะ
ก็อ่าเป็นกะลามะพร้าวอ่ะโอเคแป๊บนึงกูพันแผลก่อนกูพันแผลก่อนกูจะแตกกูจะแตกกูจะแตก
อ๋อโอเคโอเคโอเค ไอ้ยกูก็จะตายเหมือนกันนะกูจะตายแล้วพี่กูไม่รอดเลือดไหล
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยกูโอ้โหยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมึงจะทำจะหาแต่ไฟกูตายบ๊ายบายกูตายกูตาย
มึงอย่าตายดิเอาไปเอาไปเอาไป
ตาย เขาห้ามไม่เหรอวะห้ามตายเนี่ย
มึงสุขภาพจิตหมดอ่ะมึงไม่เช็คอ่ะมึงไม่เช็คตัวเองอ่ะ อ่าแผลกูเป็นหนองกูต้องเอาหนอนมาเฮียทำไงดีวะไอ้สัตว์มันเป็นมันเป็นทำไมเป็นงี้วะ
เออมันแผลเวอะเลยอ่ะมันทำไมแผลมัน
กูหนาวซียูกูหนาวไอ้เฮียมึงจุดไฟเร็ว
จุดไงอ่ะมันไม่มีมันไม่มีไฟอ่ะเนี่ย
มึงไปหาหญ้าแห้งมาเร็วกูจะนอนก่อนไปหาหญ้าแห้งมาตอนนี้ด่วน เฮียกูจะตาย
ไอสัตว์เอ้ยลำบากอีก
เดี๋ยวกูต้องตื่นก่อน อ่าแป๊บนึง นี่ไงไม่มีโอ้โหผลไม้มึงโคตรเยอะเลยมึงไม่เก็บมากินบ้างวะเดี๋ยวกูขอโดของมึงหน่อยแล้วกันนะกล้วยหอม
มัน อันนั้นของกูเหรอ
ใช่ของมึงเนี่ยมึงมึงตายตรงนี้ก็ของมึงสิเนี่ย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 เจอแล้วเจอแล้ว
โอเค แล้วขวานหินผมไปไหนหมดวะ ผมไม่มีนี่อ่ะไอ้นั่นมึงหนีเฉยเลยกูจะโคตรจะงง
โอเคกูได้ละ
เอาไปปลาไปทำอะไรเนี่ย
กูเอาใบไม้แห้งมามามากูจะจุดไฟกูจะตายแล้วกูจะตายอีกแล้ว กูทำให้ดูกูทำให้ดู
โอเคโอเค
เงียบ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  เยี่ยมันไม่พอ energy ไม่พอ
เห็นปะเนี่ย
energy กูไม่พอ
เอามาดิโยนมาดิ เป็นไรอ่ะ
นอนไอสัตว์ง่วงมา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 แล้วมาแล้วพร้อมแล้วฟืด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 
โอเคโอเค อ่าอ่าอ่า เออติดแล้วติดแล้ว
เฮ้ยเอาเว้ย นะ
เย็ดเค
แย่แค่เอาเนื้อมาเอาเนื้อมาจีเอาเนื้อมาจีเออกูจีเนื้อแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำอันนี้ก่อน ไอ้ยกูมีเนื้องูเนื้อหนูกับเนื้อกบ
น้ำ อ่าเอาได้จีได้เอ้ยน้ำไม่มีน้ำอ่ะกูไม่มีน้ำซีอู
เออว่ะน้ำกูเพิ่งกินไปเมื่อกี้
เอาไอ้ชั่วไอ้โอ้แล้วมีอันเดียวด้วย
เออกูหิวน้ำไอ้
เวยเอ้
ยังไงอ่ะ
ย กูอยู่น้ำซียูมึงเอามะพร้าวหามะพร้าวก่อนเดี๋ยวจะตาย
โอเคโอเคเดี๋ยวกูไปหามะพร้าวให้รอตรงนั้นแหละ
อ่าแป๊บนึงนะกูดูก
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งู
ดูสภาพกูก่อนเป็นถึงไหนแล้วเนื้อกูอุ้ยอุ้ยเนื้อ จะสุกยังเนี่ยเนื้อกูจะสุกหรือยังวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่แตกวะ
น้ำอ่ะมะ มะพร้าวอ่ะมันมีมะพร้าวอ่ะ มันต้องเป็นต้นสีสีเหลืองใช่ไหมโอเคสีเหลือง
อ๋อนี่ไงชาคานูอะไรนี่
ต้นสีเหลืองเป็นสมุนไพร ใบยาสูบครับอะไรได้วะอ๋อนี่ไงพอกยาสูบเชื่อกูตกใจ
ฮัลโหล
ยาสูบมึงก็
อ่า
ยาสูบก็ค้างยาสูบดิ
มาแล้วเนี่ย
เออนี่ไงมาละ
มาแล้วก็มาแล้วก็ทำประโยชน์เลยครับ
ระหว่างระหว่างทางหานี่มาด้วยมะพร้าว
หาว่าหาน้ำมะพร้าวให้กูหน่อยซียูกูหิวน้ำ
เฮ้ยกูเจอเจอมะพร้าวแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอามาหน่อยมาหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ซียูก็น้ำหน่อยเดี๋ยวกู
มาละครับ
อ่า
มะพร้าวมาละครับสดๆจากต้นเลยครับ
เราเราต้อง
ไอ้เหี้ย
เราต้องเตรียมตัวให้มากกว่านี้เว้ยเพราะว่าเอาจริงๆนะคือเท่าที่กูจำได้อะเราต้องไปตั้งแคมป์อยู่ตรงนู้นด้วยมันจะมีเครื่องกรองน้ำให้เว้ยนี่คืออะไรอะ
เหรอมะพร้าวไง
เอามึงไม่แบ่งมา
ทำไงอ่ะทุบปะ
ทุบทุบเออเนี่ยแล้วก็แล้วก็กดอ่า
อ๋อ หยิบ
อ่ากิน
มันจะมีน้ำเหรอวะ
ไอพี่
ก็มึงก็มึงไปทุบไงมึงต้องกดแบ่งครึ่งเว้ยมันจะมีน้ำครึ่งหนึ่งอ่ะ
แล้วมึงได้กินน้ำไหมในสรุป
มีอะไร ไม่ได้กินนะดิเฮียน้ำกูจะน้ำน้ำกูหมดแล้วก็ไม่มีกระติกน้ำไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้นี่น้ำวะเนี่ยที่กรองน้ำปะ
แล้วมึงไม่เอาน้ำมาต้มล่ะ อ๋อ เฮ้ยเนื้อคางคกแสนอร่อยว่ะเดี๋ยวกูย่างให้กิน
ชามพิธีเอ้าชามเหรอต้องใช้ไฟเล็กมาก่อตรงนี้
อันนี้นี่ไงมันเพิ่มระดับน้ำในร่างกายได้นะพี่กินปะ
อันไหนอะ
ชาคูน่าเนี่ยกูไปเก็บมาเนี่ย
ไหนไหนไหนโยนมาหน่อย อ๋อเพิ่มระดับน้ำแต่กูเสียสุขภาพจิตพร้อมกับเป็นพิษไอ้
เฮียมอง
ไม่เอาแดกไปแล้วตาย เชื่อเอ้ยฉันต้องดื่มน้ำเหี้ยกูจะตายเพราะกูขาดน้ำอุ้ยน้ำกิน
ฝนตกแล้วนี่ไงมากรอกินดิ
เลย
อ่า
มันตกแล้วเหรอ
อ่าใช่ฝนตกอ๋อโยนใส่เฉยๆนี่เหรอ
โยนใส่เฉยเลยไหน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 มีน้ำบ้างน้ำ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 ที่กูโต่งไว้มึงเอากะลามาโต่งยัง
ตกแล้ว
เอ้ยสุดยอดสุดยอดหิวน้ำดื่มดื่มดื่ม
เรื่องหากิ่งไม้ก่อนต้อง
โอ้ ขึ้นอยู่กับจิกนึงก็ยังดีกว่าไม่ขึ้นเหรอวะ
ใช่ เอ้า
เอ่อตอนนี้กูอะไรอีกแล้วเนี่ยกูหิวน้ำก็หิวโอ้ชีวิตกูไม่ไม่น่ารอดว่ะเราน่าจะตายแถวนี้แหละไอ้เหี้ย
อ๋อฮะพี่อ๋อมันมันต้องต้มใช่ไหม
น้ำมันดื่มได้แต่น้ำไม่สะอาด ใช่เอ้ยขาเป็นแผลโอ้โหเอ้ยเอาเอาตัวนี้ไปเอาไปรักษาไป อ่ะเนี่ยเอาไปรักษา
โอ้พี่ตัวกูก็อยากหิวน้ำเหมือนกันเลยหิวแบบหิวมากด้วยเดี๋ยวกูย่างหอยทากเลยอะ
เชอคือตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยกูต้องการเนื้อเน่าด้วยเพื่อเอามารักษาแผล
เออเอ้ามัน
พี่พี่
โอ้ยสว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 ย
มันไม่มีมันไม่มีน้ำเหรอ
พี่กินไปแล้วพี่หมูกินไปแล้ว
อ๋อพี่หมูกินไปแล้ว
ใช่
อ่ะแล้วพี่เอามะพร้าวไปอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยกูอ้วกยับเลย
เอ้าพี่จะตายพี่กินขอกินก่อน
อ่า
เนี่ยอ้วกยับเลยว่ะแป๊บนึงกูหาผลไม้ป่าก่อนมึงออกมาหาผลไม้ป่าก็ได้เหี้ยมึงอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวมึงก็ตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ ย มันลำบากจังวะชีวิตเนี่ย
ยังไงเร็วๆออกมาทำออกมาหาของไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายกันหมดไอ้สัสเดี๋ยวไม่อยากตาย
ก็ไปหาน้ำให้หน่อยดิคนหิวน้ำก็แบบต้องอยู่เฉยๆร่างกายจะได้ประหยัดพลังงานเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยมึงก็อยู่เฉยๆมึงก็ตายดิไอ้เวน
กูจะตายแล้วเนี่ยหิวน้ำมากเลยฝนตกแล้วสวยสวยสวย
บอกว่าหนูเป็นผื่นน่ะ หนูต้องทำยังไงหรอ
มันเป็นผื่นก็รักษาสิลูก โอ้นี่กูกูเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยพวกมึงต้องช่วยกูเอาชีวิตรอดดิไม่ใช่กูให้กูเอาชีวิตรอดพวกมึงเนี่ย
ใช้
เอ้ย
หนูต้องหาอะไรรักษา
โอ้ ถ้าโลกนี้มันอยู่ยากนะก็ตายไปซะไป
ไปเดี๋ยว เดี๋ยวกูไปหาเสบียงช่วยตอนนี้ผมพอออก
หนูไม่มี
กูออกมาแล้วคือคือตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยกู
เสบียงแล้ว
เราต้องหาหินใช่ไหมทุกคน
กำลังแบบว่าจำความหลังอยู่ ในเนื้อมาแล้วเดี๋ยวแยกเนื้อก่อนเอาหนึ่งอันอันนึงไปทำเนื้อเน่า
ไป กูไปเก็บกล้วยมาตอนไหนวะเนี่ยโอ้โหกูกินเต็มหลอดเลยโอเคไปทุกคนลุยต่อ
มันมีแต่หินใหญ่อ่ะ
จะเดินสำรวจป่า กิ่งไม้ ตอนนี้ต้องทำหอกก่อนอะ
อ๋อ
ตอนนั้นผมเจอไม้ยาวๆแล้วผมไปทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้อะแม่ง
นี่ไงได้มาแล้ว
เนี่ยบอกแล้วมึงอย่าเล่นเนี่ย
ไป
มึงเล่นหมวดเนื้อเรื่องเนี่ยตอนนี้เนื้อเรื่องมึงยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
อะไรอีก
เออเราต้องแบบหาของดำรงชีพก่อนออกตามหาดิ
โอเค
มึงจะตามหาใคร
กูบอกมึง
นี่ต่อ
นะ
ก็กูบอกมึงแล้วมึงเล่นหมวด survival ไม่เชื่อกู เฮ้ยทุกคนฆ่ากูทีเลยกูอยากตายจากป่าอย่างนี้แล้ว ไม่ไหวแล้วเท่าที่ผมเจอเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอะเริ่ม เริ่มเจอละคือมันจะมีตัว เป็นไอ้นี่อยู่ผมจะไปจุดไฟ
อ่ากินต้นไม้
เดี๋ยวผมจะไปจุดไฟใส่นี่ครับเท่าที่ผมเจอนะเท่าที่ผมแบบว่าสำรวจละผมจะกลับมาที่เดิมก็คือตรงนี้มันเป็นเหมือนชามพิธีกรรมนะครับซึ่งเราเนี่ยต้องการไฟเล็กอ่าเดี๋ยวเราจะค้าเป็นไฟเล็กมาใส่นี่อ่าเห็นไหมเดี๋ยวเราจะค้าเป็นไฟเล็กมาใส่ตรงนี้นี่ครับผม
อืม
เดี๋ยวผมจะเอาเนื้ออันนึงไปย่างแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเก็บไว้ในการรักษาแผลซึ่งตอนนี้กูกำลังจะแตกแล้วนะครับหอยทากกินได้ใช่ไหมเนี่ย เสียสุขภาพจิตไอ้เหี้ยมันเสียสุขภาพจิตมันมันไหม้แล้ว
กินได้กินได้
ไม่มันต้องกินตั้งแต่ตอนนู้นคือมันไหม้ไปแล้วไงตอนนี้มันไหม้ไปแล้ว
เนี่ยเอาเอานกไปดิเอานกไปทำอะไรเนี่ยนกนกนก
อ่ะเอาเอานกมาย่างเอานกมาย่างนกย่างอันหนึ่งดิ อ่ะเดี๋ยวกดเก็บกดเก็บแล้วมึงทิ้งไปเลยขนนกอ่ะเดี๋ยวเอาเอาเนื้อมาย่างเอาเนื้อมาย่างอันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขอกินเนื้ออันหนึ่งหน่อย
จะทิ้งขนนกทำไมก็มึงบอกเก็บขนนกไว้
อ่ะขนนกยังไม่ได้ใช้หรอกตอนนี้เชื่อกูทิ้งไปเถอะ มึงเก็บไว้ในตัวดิเอาเน่าเสียหรอเน่าเสียไปทิ้งที่อื่นดิครับโอ้แล้วมึงทิ้งแบบปนกันเลยอ่ะโอ้โห
โอ้ยเพิ่มไขมันด้วย
อย่าฆ่ากูทีอะตา
ทิ้งด้วยกันไม่ได้เหรอเดี๋ยวมันลามกันเน่าเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ค่ะคนสิบแปดออนไลน์
ไม่ใช่ไม่ใช่ทิ้งด้วยกันไม่ได้แต่คือมันมันทับกันไงมันทับกัน
อ๋อ
เออเวลาจะกินน่ะมันทับกันอ่ะตอนนี้กู
โอเค
เนี่ยเนี่ยมึงมาช่วยกูทำไอ้นี่ก่อนดิ มึงเก็บไม้มาเยอะป่ะมึงเก็บไม้มาเยอะป่ะมามามาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้เร็ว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 กูเริ่มกูอ่านเกมแล้วไอ้เหี้ยกูต้องกูต้องเอาชีวิตรอดแล้วไอ้เหี้ยกูอยู่กับพวกมึงไม่ได้ละเนี่ยเอาใส่ตรงนี้
มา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  เยอะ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  ไปหนึ่ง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 
เอาตรงนี้เอาใส่ตรงนี้
ปิงเกาะเอ้ยแม่งก็ดูดแต่ร่วมไปนู่น
เอาใส่ตรงนี้เอาใส่ตรงนี้เอาใส่ตรงนี้ทุกคนเอาใส่ตรงนี้ครับเอาใส่ตรงนี้โอเค
ดูดไปนู่นไม่ต้องมาดูดกู
ครบแล้ว
มากูจะปั่นไฟ
เอาพี่ขากูเป็นแผลได้ไงวะ
กูจะนั่งปั่นไฟละ
พี่ขาผมเป็นแผลอะ
เป็นแผลก็รักษาสิลูก
พี่ ขาพี่แขนพี่เป็นหนองด้วย
เป็นแผลเป็นแผลก็รักษาสิ
ใคร
ไม่แขนของพี่หมูอ่ะ
แขนพี่หมูเหรอ เออ
ใช่ก็นี่ไงพี่รอเนื้อเน่าอยู่พี่รอให้เนื้อเน่าให้มันออกมาเป็นไอ้นี่อยู่อ่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อะไรเนี่ยเศษแบนิดลิสออฟสป อะไรวะ
มันคือยาอะไรวะ
ดูหน้ามันคือเศษไม้
อะไรวะ อ๋อซาคูน่ากูมีก็อันนี้ไงที่กูบอกให้มึงอ่ะ
ใส่ไปใส่ไปอ่าเนี่ยใส่แล้วปึ๊บ เนี่ย
อ๋อ
โอ้โห กูบอกเลย
อ๋ออันนี้แบบอะไรนี่น้ำร่วมดื่มสาบานแม่งมีปิงมีสปริงอือหือ
เฮีย น้ำไอ้เหี้ยน้ำ
ทำไมมัน
อร่อย
ไม่น่าเด็กเลยสัตว์ น้ำอะไรอ่ะไอ้ยกูกินน้ำอะไรอ่ะเฮ้ยมีคนป่าด้วย
อะไร
คุณมาทำอะไรที่นี่เอ้าอยู่ดีก็มีเด็กเหรอมันคือเด็กหรืออะไรวะน่ะทุกคน ไปไปไหนอะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มจะไปไหนอะ ไอ้ลูกเต้าหลอกใครวะ เชี่ย กูนึกว่าอวตารอุ้ย ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไอ้หนุ่มเฮ้ยไอ้ลูกเต้าใครอะ ได้ได้ถ้ากูมีปืนกูจะยิงไม่ให้ตายเลย อ๋อนี่ไง อ้าวไปแนวไหนวะอุ้ย เอาวะเฮ้ย เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นหลงป่าว่ะกูบอกแล้วว่าหลงป่าเดี๋ยวซีรีส์เฮ้ยไอ้หนูเธออยู่ไหนอะ ฉันอยู่นี่ ไหนอะมึงอยู่ไหนอะฉันอยู่นี่อะ ว้าว อุ้ยทุกคน เหมือนเราหลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลยอะ
อ๋อนี่ไงมีอา
ที่ไหนวะเนี่ยไอ้ นี่กูอยู่ในป่าจริงปะเนี่ย การติดต่อครั้งแรกของเราอ่าเป็นเรื่องยากเสมอพวกเขาเนี่ยเรามาระวังนะครับผมตัวถึงขั้นขีดสุดนั่นเองนะครับโอ้มาเป็นเนื้อเรื่องเลยว่ะ
Calling to me. I ran out of the tent.
สวัสดีครับ นี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ย แน่นอนอารยธรรมกำลังฆ่าพวกเขาเนี่ยครับผมแล้วเราเนี่ยก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเนี่ยครับ เอานี่คือมีอาเหรอ มีอา เชื่อกูว่ามีอาตายฉากเนี้ย มึงเชื่อกูปะ กด E เพื่อสัมผัส อ้าว มีอา เฮียมีอาไปไหนวะสัตว์ เฮ้ยมีอาไปไหนอะ
When the American colonization began, the conquistadores brought their diseases.
โอ้โห
Tribes were wiped out, and the rest
หลายเผ่าตายเกลี้ยงเนี่ยครับผมที่เหลือเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในป่าลึกเนี่ยครับอ๋อนี่คือแปลว่า
went on and
เหลือแค่เผ่านี้เหรอ
generations of his ancestors.
อืมแล้วถูกสังหารนะครับจนกระทั่งป่าเนี่ยให้ของขวัญแก่พวกเขาเนี่ยครับ
And me?
ส่วนฉันนะครับผมฉันก็ยืนยันกับพวกเขาแบบซื่อๆเลยว่าอ่าเรามีเจตนาที่ดีนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นชนเผ่าที่ไว้ทรงผมได้ประหลาดมากเนี่ย ก็เท่ดีครับ อ่ะกดนี่กูสัมผัสได้แต่มีอาเนี่ย มีอา มีอา มีอามึงไปไหนอีกแล้วอะ นี่คืออะไรวะเนี่ยโอ้โห
They trusted us.
พวกเขาเชื่อใจพวกเราเนี่ย
Raised us
รับเราเป็นพวก โอ้โห ว้าว เชื่อโคตรเอาอะภาพสวยจัด ถึงขนาดที่ว่าแบ่งปันความลับให้กับพวกเราเนี่ยครับผม แล้วก็เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับล่าสุด อ้าวอยู่ไหนล่ะมีอากูแตะมึงได้อีกอีกทีนึงใช่ไหมเนี่ยกูว่าละชัวร์
I just wanna.
เรียบร้อยไปอีกแล้วมีอากูไปอีกแล้ว นี่คืออะไรอ่ะของขวัญ ว้าวกระติบกระติบข้าววะเนี่ย
Jake?
เจ๊กรับสายสิขอร้องฉันต้องการคุณ
Please. I need you.
เอานี่คือมีอาเหรอ
Mia? Wait! I'm here!
มีอาเจ้าอยู่ใส
Hello? Jake? Please. I can't live without you.
What about you?
Mia, is it really you? What happened?
ใช่คุณปลอดภัยหรือเปล่า อ้าว
Gracias a Dios que estás vivo. Me? I'm safe.
ฉันปลอดภัยดีฉันจะเดอเล่ามาว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะครับผมฉันพยายามติดต่อคุณจนแทบจะบ้าแล้วเนี่ยครับ ใครกันเนี่ยที่ติดต่อกูหรือเปล่า
They called me in the middle of the night, and I, I, I ran out to look for you.
อืม
Was running and
คนหล่อๆฟังดูไม่ดีเลย
That doesn't sound good. Okay, okay.
เชี่ย
Take it easy. Breathe. Do you know where you are?
I, I
เล่นโหมดเนื้อเรื่องนี้แม่งมันดีว่ะ
no idea.
Can you give
ฐาน
some clue as to your whereabouts? A landmark or something?
อืม อ่า หมู่บ้านชาวเผ่าแล้วกัน
Recently, I found a tribal village, but
อันนี้อันนี้คือมันเป็นเนื้อเรื่องนะครับทุกคนเราต้องตามเนื้อเรื่องเขานิดหนึ่งเนี่ย
not sure what it is.
No, I don't think so. Can you get there?
อืม
I'll try.
You tell me. Left
Mia? Come again? You're breaking up.
เรียบร้อยมีอากูไปอีกแล้ว
Oh.
Mia? Mia! Oh, fuck! Battery's dead.
โอเค
นะคะ
อ่ะ มา อืม ต่อไปเนี่ยก็คือเท่าที่เราดูนะครับ คือเราเนี่ยจะต้องเอ่อตามหา วี อาร์ ต่อนะครับผม หลังจากที่เขาติดต่อมาแล้วก็แบตเนี่ย ก็คือแบตมันหมดแล้วในตอนนี้นะครับ เราเราเนี่ยต้องนี่เว้ยทุกคนเราต้องใช้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยในการชาร์จพลังงานมันได้นะครับ แต่แค่ต้องรอนะตอนนี้นะครับ